ภาพของมาทาดอร์ที่กำลังโบกผ้าสีแดงสดๆ อยู่ตรงหน้ากระทิงที่กำลังจะพุ่งเข้ามา คือภาพที่คุ้นตากันดีเลยใช่ไหมครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการท้าทายความโกรธเกรี้ยวเลยก็ว่าได้ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ความเชื่อที่ว่ากระทิงมันเกลียดสีแดงเนี่ย เอ๊ะ มันจริงแค่ไหนกันแน่ คำถามนี้ดูเผินๆ เหมือนจะตอบง่ายๆ นะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าความจริงเบื้องหลังเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย เอาละครับ เรามาลองไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าใจปฏิกิริยาของกระทิงเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า โลกในสายตาของพวกมันอ่ะ มันเป็นยังไง มันเห็นเหมือนกับที่ตาเราเห็นหรือเปล่า และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดเลย คือในขณะที่ตาของมนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์รับสี 3 ชนิดใช่ไหมครับทำให้เราเห็นสีสันได้เต็มสเปกตรัมเลย แต่ว่ากระทิงกลับมีแค่ 2 ชนิดเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ พวกมันตาบอดสีแดงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักก็คือ สัตว์ที่ใครๆก็ว่ามันโกรธเพราะสีแดงเนี่ย จริงๆ แล้วกลับมองไม่เห็นสีแดงในแบบที่เราเห็นเลยด้วยซ้ำไปสำหรับพวกมันแล้ว ผ้าสีแดงสดที่เราเห็น ก็อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ผ้าสีเทาๆ ทึมๆ ผืนหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้พอเรารู้เรื่องทฤษฎีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ เรื่องนี้เคยมีการทดลองเพื่อพิสูจน์กันแบบจริงจังมาแล้วนะครับ โดยรายการดังอย่าง Mythbusters ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ ผลการทดลองนี่มันชัดเจนมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะทดสอบด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ย สีไม่เคยเป็นปัจจัยที่กระตุ้นกระทิงได้เลย แต่กลับเป็นการเคลื่อนไหวต่างหากที่ดึงดูดความสนใจแล้วก็กระตุ้นสัญชาตญาณของมันได้อยู่เสมอ และด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งหมดนี้นะครับ ความเชื่อที่ว่ากระทิงเกลียดสีแดง ก็ถือว่าถูกหักล้างไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โอเค เมื่อสีแดงไม่ใช่จำเลย แล้วอะไรกันแน่ล่ะที่ทำให้กระทิงต้องพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งแบบนั้น นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลยคำตอบมันเรียบง่ายกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับ มันไม่ใช่สี แต่คือการเคลื่อนไหวต่างหาก การโบกสะบัดของผืนผ้าอย่างรวดเร็วนั่นแหละครับ ในสายตาของกระทิง นั่นคือสัญญาณของภัยคุกคามดีๆ นี้เอง ซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญเองก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า พฤติกรรมของกระทิงเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อภัยคุกคาม ไม่ใช่การตอบสนองต่อสีแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องของสัญชาตญาณล้วนๆเลยครับ คือกระทิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ถูกล่าในธรรมชาติใช่ไหมครับ พอมีอะไรเคลื่อนไหวเร็วๆ ที่น่าสงสัย มันก็จะกระตุ้นให้ต้องเข้าไปจู่โจมเพื่อป้องกันตัวไว้ก่อน ยิ่งในบริบทของกีฬาสู้วัวกระทิงที่มันทั้งถูกทำให้บาดเจ็บและสับสนอยู่แล้ว ปฏิกิริยานี้ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกครับ มาถึงตอนนี้เราน่าจะเข้าใจมุมมองของกระทิงกันแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งคำถามสำคัญจากฝั่งมนุษย์เรานี่แหละครับ นั่นก็คืออ้าวถ้างั้นถ้ากระทิงมันมองไม่เห็นสีแดง แล้วทำไมมาทาดอร์ถึงยังต้องใช้ผ้าสีแดงอยู่อีกล่ะครับ และนี่แหละครับคือจุดหักมุมของเรื่องราวทั้งหมด การเลือกใช้สีแดงมันไม่เคยเกี่ยวกับกระทิงเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและจิตวิทยาของคนดูล้วนๆเลยครับ เพราะฉะนั้นการใช้ผ้าสีแดงจึงเป็นไปเพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลยครับ มันคือการแสดง มันคือสัญลักษณ์ และมันก็ยังช่วยพรางภาพที่ไม่ค่อยน่าดูในสนามได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นการออกแบบประสบการณ์ทั้งหมดมาเพื่อมนุษย์ ไม่ได้เกี่ยวกับกระทิงเลยแม้แต่นิดเดียว สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับสีน่ะ กลับพาเราไปสำรวจเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ทั้งความแตกต่างของการมองเห็นระหว่างสัตว์กับมนุษย์ สัญชาตญาณการเอาตัวรอด ไปจนถึงวัฒนธรรมการแสดงที่หยั่งรากลึกมานาน มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของกระทิงกับสีแดงแล้วล่ะครับ แต่มันคือเรื่องราวที่บอกเราว่า บางทีสิ่งที่เราเห็นและเชื่อกันมาตลอด อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้